ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่ สี่ นั่นเอง เป็นการอัปเดตที่สุดยอดไปเลย เพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าวันนี้เป็นการอัปเดต New Ranger หลังจากที่ Line Ranger ไม่ได้อัปเดตตัวใหม่มานาน นานนานนานมากๆ ดูเสียงก็จะรู้ว่านานจริงนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเขาอัปเดต New Ranger แล้วค่ะ เป็น Ranger ใหม่เลย ไม่ใช่เป็นตัวแบบ Evo นึกออกปะเออ เป็นตัวใหม่ ตัวใหม่อะตัวตัวใหม่เลยอะแบบออกแบบใหม่ เป็นตัวใหม่อะไรอย่างงี้นะคะ ก็นี่เลยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมร่วมด้วยก็คือ Ruby Purchase Bonus and Better Gacha Odd Event นะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมที่มีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนนะคะ จนถึงวันที่ สาม กันยายนนะคะ แค่ สาม วันเท่านั้น โดยที่อันนี้จะมีอะไรบ้างก็คือ New Ranger Odd Up นะคะ ก็หมายถึงว่าตัวนี้จะมีโอกาสกดกาชาและได้ตัวใหม่เป็น Triple นั่นเองก็คือมีโอกาสคูณ สาม นั่นเองนะคะ แล้วก็มี Ruby Purchase Bonus นะคะ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ถ้าสมมติว่าซื้อ Ruby ในช่วงนี้ ตบท้ายด้วยตัวที่เป็นกิจกรรมอยู่แล้วนะคะ New Gear Odds Up นะคะ ก็คือเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วของถ้าใครอยากจะได้เกียร์เซตนี้นะคะ ก็คือมีโอกาสคูณ สาม อีกเช่นเดียวกัน หมดแล้วหมดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมากดกาชากันนั่นเอง ลุย นี่นะคะ Ranger ใหม่มีอะไรบ้างนะคะ ก็นี่อย่างที่เห็นนะคะ Lemon Kart Dennis นะคะ เป็น เป็น เอ่อ เป็นน้องคนหนึ่งที่ชื่อว่า Dennis แล้วก็เป็นรถที่นางขับมาน่ารักมากนะคะ มีตั้งแต่รถ เอ่อ แตงโม รถ อันนี้อะไร เชอร์รี่ป่ะ แล้วก็รถเชอร์รี่หรือแอปเปิล แอปเปิลหรือเปล่า น่าจะเป็นแอปเปิลนะคะ แล้วก็เป็นรถเลมอนนะ น่ารัก เป็นตัวใหม่อยากได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ Super Hero Moon นะคะ ก็คาด ตัวนี้เหมือนโรบินฮูดเนาะ คล้ายๆโรบินฮูดนะคะ ก็น่าจะเก่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แตนแตน เห็นอะไรไหมคะ จะบอกว่าเพิ่งจะเก็บสะสมเพชรได้ครบ สามร้อย เป๊ะเลย <laughs> เป๊ะว่าคือเหมือนแบบ เหมือนแบบเป็นลางสังหรณ์ว่าจะมีการอัปเดตให้กดกาชาเสียเงิน สามร้อย พอดีเป๊ะๆเลยทีเดียวนะคะ ก็นี่เลยนะคะ วันนี้เราจะมากดตัวนี้ค่ะ Ultra Rare หกบวกหนึ่งนะคะ มีโอกาสได้ หก ดาวถึง แปด ดาว แล้วก็ มีโอกาสที่จะได้ตัวใหม่เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นในช่วงนี้นั่นเอง มาดูกันว่าเราจะกดได้ตัวใหม่ไหม ซึ่งในที่นี้นะคะ Ultra Rare หกบวกหนึ่งนะ ยังมีโอกาสที่จะได้เซตที่แล้วอยู่นะคะ ก็คือเซตโคนี่ที่เป็นอะไรอะ เป็น mermaid เนี่ย เห็นไหม มี มีโคนี่ mermaid อยู่นะคะ แล้วก็บราวที่เป็นโพไซดอนใช่ไหม ก็ยังสามารถที่จะลุ้นได้อยู่นะคะ เอาเป็นว่าถ้าไม่ได้ตัวใหม่นี่ได้บราวโพไซดอนก็โอเค <laughs> ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะน้องมูน น้องมูนตัวใหม่นะ แล้วก็ ตัวเลมอนตัวใหม่ โอเค ลุ้น ไม่ได้กดกาช่ามานานแล้ว เพราะว่าหนที่แล้วที่มีการอัปเดต กุ๊กกุ๋ก็ไม่ได้กดกาช่าเรนเจอร์นะคะ กดแต่เกียร์นะคะ คราวนี้จะมากดเรนเจอร์กัน เพราะฉะนั้น ลุย ฮึบ รู้สึกตื่นเต้นอะไม่ได้กดนาน <laughs> ลุยค่ะ อะไรจะได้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 อะไร มาแล้ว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  ตัวแรก เฮ้ย เป็นแปดดาวนะคะ แต่ว่าเป็น เอ ที สามสอง เอส ซึ่งมันเป็นตัวนาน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 มากแล้วนะคะ คือตอนนี้ใจเต้นมากแบบใจเต้นแรงมากอะ แบบ ไม่เคยตื่นเต้นขนาดนี้เลย เป็นเพราะว่าเงินมีแค่นี้ด้วย กดไม่ได้อีกแล้ว แล้วจุดนี้ กดต่อแล้วกันนะคะ ตัวที่สอง คือ เฮ้ย Star Goddess Cony ได้ตัวนี้ซะงั้นน่ะ ได้ Star Goddess Cony นะคะ เป็นตัวเก่าเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็ได้แปดดาว <laughs> ลุ้น รู้สึกลุ้นมาก โอเค เปิดตัวที่สามกันค่ะ อึ๊บ อ้า <laughs> ตกใจ ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้อยู่ ก็เลยดีใจนิดนึงนะคะ เป็น Justice Brown นั่นเองนะคะ ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมมากเลย สามตัวไปแล้วนะคะ ยังไม่ได้ตัวใหม่เลยอ่ะ จะได้ไหมเนี่ย ตัวใหม่ มาหน่อย มาที please please กดแล้วนะ เออ เออ คือเมื่อกี้ เข้าใจป่ะแบบอารมณ์มันกำลังพีกอะ พีคแบบพีคขึ้นอะ พีคแบบพีคพีคแล้วมันก็แบบ ตกแบบแอวตบอย่างเงี้ย <laughs> Character อับดุลลานะคะ เป็นตัวเก่ามากแล้วแหละเนาะหกดาวเองด้วยนะคะน่า ตื่นเต้น โอเค ลุยต่อนะคะ ตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้วสี่แล้วป่ะ โอ้ตัวที่ห้าแล้วใช่ป่ะ กดอึ๊บ โอ้ย ตัวนี้มาอีกแล้วว่าเกลียดมันนะ เจสสิก้าเราไม่ได้เกลียดเธอนะ แต่แบบ ไม่อยากได้ ขอตัวใหม่หน่อยได้ไหมอ่ะ ห้าแล้วใช่ปะ ลุยต่อค่ะ อึ๊บ เอ้ย Space Pirate Cindy นะคะ ตัวนี้ก็ใช้อยู่แต่แบบ ไม่เอาตัวนี้ได้เปล่า ขอตัวใหม่ไม่ได้หรอ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว ใช่ไหม เพราะมันคือ Ultra หกบวกหนึ่งนะคะ Ultra Rare หกบวกหนึ่งโอเค ลุย ตัวสุดท้ายค่ะ อึ๊บ เอ้ย <laughs> อะไรเนี่ย Black King Edward นะคะ เราเคยมีตัวนี้ปะ เหมือนจะไม่เคยเนาะ ไปดูตัวกันค่ะ เอ่อ ที่เราได้มาเมื่อกี้นะคะ มีนี่ Star Goddess Cony นะคะ แปดดาว มี Edward แปดดาว มี เอ ที สามสอง แปดดาว มี Jessica หกดาว อับดุลลา หกดาวนะคะ Cindy หก หกดาวแบบ Ultra Master แล้วก็มีน้องบราวน์ที่เป็น Ultra Master อีกเหมือนกันนะคะ ได้ไป เจ็ดตัว จริงๆเป็นการเปิด เจ็ด ตัวที่แบบ ระดับการได้ดาวนี่แบบดูดีอยู่นะ ก็คือเป็นแบบ แปด ดาว สาม ตัวนะคะ แล้วก็เป็น Ultra Master ตั้งสองตัว มีสองตัวนี้ที่กาก อืม แต่ไม่ได้ตัวใหม่เลยอะ <laughs> เซ็งอะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็คงเซ็งๆกันไปแบบนี้ <laughs> ไม่ได้ตัวใหม่อ่ะ ใครที่ได้ตัวอะไรก็ส่งรูปมาเยอะๆกันก็ได้ ก็ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> มีน้องส่งรูปมาเยอะๆเยอะมากนะ พูดเลย โอเคค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ กับการเปิดกาช่าของ Kukku นะคะ ซึ่งไม่ได้อะไร โอเค สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะ วันนี้ Kukku ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Line Ranger วันนี้บ๊ายบาย
Here we go.